อันนี้ขออนุญาตพูดเป็นข่าวที่จริงจังหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามี FC ของน้องหมีที่ส่งปลอกคอมาให้ก็ คุณเล่าให้เขาฟังได้มา
ปลอกคอน้องหมี มีคนส่งมาให้ แต่ใส่แบบผิดวิธี ปลอกคอเลยหายไป ตอนนี้กำลังเร่งตามหาอยู่ มีความเก็บหน้า
คือ
มีความคืบหน้า อย่างจะรับแจ้ง
อย่างไรจะรีบแจ้ง
อย่างไรจะรีบแจ้ง
ผมอยากรู้ภาษาอังกฤษ อ่านให้ฟังหน่อย
I mean collar. A lot of people have sent them. A lot. But I may wear it the wrong way. So it just disappeared. And it never come back. So we have to find it. มีความเข้มขับมีความขับหน้า
คือ
อ๋อคือ It's so tight on the face, which we have to unleash the collar and put it on like a necklace.
ก็ผมจะสรุปสั้นฟังเนื่องจากมีคนได้ปลอกคอน้องหมีเนี่ยมีคนส่งมาให้นะครับ แต่ว่าต้องขออภัยด้วยนะครับ เราได้ใส่ผิดวิธีไปนะครับ
ใช่
เลยทำให้ปลอกคอของน้องหมีเนี่ยหายไป ต้องขออภัย FC ด้วย ตอนนี้ก็กำลังเร่งตามหาอยู่ มีความคืบหน้าอย่างไรจะรีบแจ้ง เนื่องจากว่าปลอกคอที่ FC ได้ส่งให้คุณหมีเนี่ย เป็นปลอกคอที่ไม่เป็นปลอกคอที่น่ารักนะ แต่ว่าไม่ได้หน้าตาเหมือนปลอกคอทั่วไปที่แบบมีสายรัดแล้วก็มีเหมือนเข็มขัดนะเลยทำให้น้องหมาบางตัวพอใส่แล้วเนี่ยคืออาจจะแบบน้องหมาที่ยังไม่ชินการใส่ปลอกคอมากเลยทำให้มืออาจจะไปเกี่ยวแล้วหลุดไป เพราะว่าเป็นปลอกคอแบบแป๊บๆก็ขอบคุณมากนะครับ ที่ส่งข้อความมาย้ำเตือนให้ใส่อย่างถูกวิธีขอบคุณมากคนที่ส่งมาก็ได้บอกว่าให้หาวิธีใส่ปลอกคอให้อย่างถูกวิธีต้องพับให้ถูกต้องใช่ไหมครับแล้วก็ต้องใส่ให้มันแน่นหน่อยแต่ปลอกคอหายไปแล้ว
อืม หายไปแล้ว
ปลอกคอตอนนี้ได้หายไปแล้วนะครับผมก็